May I have your attention, please? Attention for the flight E K three nine seven to Dubai departing Mister Dylan Sanbo, Mister
เอ่อ เนื่องจาก สี่ศูนย์สอง เราเนี่ยจะเป็นปัญหาจราจร เพราะฉะนั้นในเส้นรองไปเนี่ย ก็ได้ไปแก้ปัญหาในเรื่องของที่มันเป็นคอขวดสามแยกเนี่ยกว้างอยู่ประมาณ สาม เมตร จาก แปด เมตรไปเหลือ สาม เมตร รถไม่สามารถสวนกันได้ ขณะนี้ไปขอพื้นที่แผ่นดินนะครับ ได้มา ห้า เมตรครับ ตอนนี้รถสวนได้แล้วนะครับ เอ่อ ในในเส้นที่สองในเส้นหกเมตรนะครับ ตรงนั้นอยู่ในเขตพื้นที่ป่า ทุ่งน้ำ บี หนึ่ง นะครับ ขณะนี้ทางกรมป่าไม้ได้อนุญาตเรียบร้อยแล้ว
พระท่านไว้ในการตรวจราชการครั้งก่อนเมื่อ ยี่สิบเก้า กันยาที่ผ่านมา ที่ได้เคยนำเรียนถึงภาพรวมการพัฒนาระบบคมนาคมในภาคจราจรในจังหวัดภูเก็ตให้สะดวกรวดเร็วขึ้น โดยคำนึงถึงสองส่วนนะครับ ในส่วนที่สองในระยะกลางและระยะยาวเนี่ยที่จำที่เรามีตอนนี้เนี่ยจำเป็นต้องมีการก่อสร้างตามแผนที่ได้เคยนำเรียนพระท่านไว้เนี่ยกระทรวงคมนาคมจึงขออนุญาตนำเรียนความคืบหน้า และความพร้อมของโครงการ นะครับที่ให้ได้ช่วยกันบูรณาการการปฏิบัติ สนับสนุนการทำงานของหน่วยงานทั้งกรมทางหลวงและการทางพิเศษในช่วยปฏิบัติงานนะพระท่านใช้ วิดีทัศน์นะครับ นำเสนอสักห้านาทีไม่เกินนะครับและ
พร้อมรองรับการเดินทางของนักท่องเที่ยวและประชาชนในพื้นที่ให้มีความสะดวกและปลอดภัย ส่วนการดำเนินงานโครงการนั้น สิ่งสำคัญคือจะต้องได้ผู้รับเหมาที่มีศักยภาพเข้ามาทำงาน ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่หลั่งไหลเข้ามาทำให้ภูเก็ตต้องเผชิญกับวิกฤตจราจรบนถนนสายหลัก ทล สี่ศูนย์สอง โดยเฉพาะบริเวณทางแยกถลาง หนึ่ง ปรับปรุงระบบประมวลผลไฟสัญญาณจราจรอัจฉริยะในทุกทางแยก สอง กำหนดเขตห้ามจอดรถริมทางหลวงเพื่อไม่ให้กีดขวางการจราจรบนทางหลักและ
คราวนี้ก็เบิ้ลขึ้นไปกลายเป็นหมื่นหกใช่ไหมฮะหมื่น หมื่นกว่าล้าน ที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือระยะเวลาจากช่วงนั้นมาช่วงนี้ก็สิบปีแล้วเนี่ย ไม่ใช่แค่มีรายมีรายจ่ายที่สูงขึ้นงบประมาณแพงขึ้น แต่ว่าเสียชีวิตไปเนี่ย ผมว่าเยอะมาก ตรงนี้ก็เป็นอะไรที่ประเมินค่าไม่ได้ ก็ขอให้เน้นย้ำนะครับ ว่าขอให้พยายามทำให้ในไทม์ไลน์นี้ได้ให้ดีขึ้นนะครับ ก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ด้วย ครับเชิญ
ครับเฟสสองครับก็ วิ่งจากกระทู้ขึ้นไปสนามบินนะครับสามสิบกิโลครับ ก็จะประกอบด้วยเป็นทางราบ
ที่จะทำเรื่อง environment ให้มันให้มันรวดเร็วขึ้น นะครับ ตรงนี้ก็เชื่อว่าเป็นการ ไม่ใช่แค่ประหยัดระยะเวลาประหยัดเงิน แต่ว่าเป็น
รวมเป็น หนึ่งแสนสองหมื่น ตารางเมตรนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้ขีดความสามารถในเรื่องของอินเตอร์เนี่ยเพิ่มจาก ห้า ล้านคนต่อปีเป็น สิบจุดห้า ล้านคนต่อปีนะครับ และนอกจากนั้นก็จะเพิ่มในส่วนของ check in counter Security Screening และหลุมจอดนะครับ quarter ที่ สอง ของปี หกแปด นะครับ แล้วก็เราคาดว่าเราจะเริ่มการก่อสร้างได้นะครับใน quarter สุดท้ายของปี หกเก้า นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะใช้ระยะเวลาการก่อสร้างไป สาม ปีนะครับ ไปแล้วเสร็จภายในปี เจ็ดสอง นะครับ งบประมาณก่อสร้างประมาณ แปดพันแปดร้อย ล้านบาทนะครับสิ่งที่